สวัสดีครับวันนี้พี่ฟอร์ดนะครับผมมีคำชี้แจงนะครับที่อยากจะให้น้องๆนะครับฝากบอกผู้ปกครองนะครับอย่างที่ทราบนะครับผมว่าผู้ปกครองเนี่ยจะไม่สามารถเข้าในบริเวณสนามสอบได้นะครับผมวันนี้พี่ฟอร์ดเลยมีเพื่อนๆนะครับผมจะมาให้คำแนะนำดีๆกับน้องๆครับ
ข้อแรกเลยนะครับห้ามให้ผู้ปกครองหรือผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการสอบนะครับยืนรอหน้าอาคารเพราะว่าจะทำให้นักเรียนที่เข้าสอบนะครับเกิดการล่าช้าในการสอบได้ครับ
ข้อ 2 นะคะ อย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่าเราเนี่ยห้ามเอาอุปกรณ์สื่อสาร แล้วก็เครื่องมือทุกชนิดนะคะ เข้าไปในห้องสอบ ทุกๆคนควรจะฝากผู้ปกครองไว้นะคะ แล้วก็นัดหมายตามจุดนัดพบภายนอกอาคารค่ะ
ส่วนข้อ 3 นะครับ พี่ปอมอยากจะบอกไว้นะครับ ว่าจำให้ขึ้นใจนะครับ ว่าควรจะนัดหมายเวลาเลิกกับผู้ปกครองให้ชัดเจน บอกไว้ก่อนนะครับว่าวันเสาร์ที่ 14 กันยายนนะครับผมภาคเช้าเลิกเที่ยงตรงครับ ส่วนภาคบ่ายเลิก 4 โมงครึ่งแล้วก็ 5 โมงครึ่งส่วนวันอาทิตย์ที่ 25 กันยายนนะครับภาคเช้าเลิก 11 โมงครึ่งส่วนภาคบ่ายเลิก 4 โมงครึ่งจำให้ได้นะครับ
ครับผมก็อย่างที่เพื่อนๆของพี่ฟอร์ดได้แจ้งไปนะครับน้องๆผู้เข้าสอบทุกคนก็อย่าลืมไปบอกผู้ปกครองนะครับจะได้ไม่มีปัญหาในวันสอบครับ